ครับสวัสดีครับ หนึ่งเพชรบางชัยครับผมครับ
ประเด็นปัจจุบันเกี่ยวกับศิลปินย้ายเข้ามาสังกัดในบัดนี้เนาะ
ครับ
บัดนี้ว่าฤดูกาลหน้ากระแสข่าวนางเอกนางเอกพระเอกนี่ย้ายกลับมาสังกัดหนึ่งเพชรเมืองชัย
ครับ
คือนางเอกคนเก่าคือแม่ชวีวันคันติเนี่ยอยู่คนเดิมยังอยู่คือเก่าแม่นบ่
อยู่ครับอยู่คือเก่าครับผม
ยังอยู่คือเก่า
ครับ ชวีวันขันติเนี่ยครับ ให้เกษียณอยู่นี่เอาตรงๆรถขันเราที่เสาหลำเกิดเสาอยู่นี่บ่ให้ไปไส
คือสมัยที่บอกว่าไทยกันเองวาทศิลป์ก็เราก็อยู่หันแม่นว่าสิได้ไปไป
ครับ ผมมาก่อน
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
ผมมาก่อนแม่หวีมาเครื่องปีผมก็ออกพวกไอ้เจิ้นเนี่ย มา
อันนี้คือมาจากไทยกันเองเลย
แม่นครับไทยกันเองหมด
อ๋อ
ครับ รุ่นแรกทั้งหมดเนี่ยครับ พวกนี้มาแล้วผมก็ออกครับผมมาออกมาอยู่อ่าน้ำหมอลำบ้านปากกามนี่แหละครับผม ครับ ตอนนั้นลำคู่กับน้องสายเด้ชวีวันขันติมาจากปฐมมันบ่ครับ
ชัยวุฒิเนี่ยก็
ใช้วุฒิกับน้องอีกผู้นึงปีชาดารากร
อภิชาดารากร
สูงยาวเข้าดี สมเป็นเป็นสมเพิ่นเป็นสมคนผู้ดี คนหน้าตาดีสมเพิ่นน่ะทั้งผู้หญิงผู้ชาย ครับ
มาในกระแสข่าวหลายๆข่าวที่บอกว่ามีศิลปินย้ายเข้ามาสังกัดหนึ่งเพชรเมืองชัย
ครับ
ฤดูกาลหน้าเราสิเห็นนางเอกรุ่นเก่าๆแน่
ครับ
มาอยู่หลายแล้วก็พระเอกย้ายมาสังกัด
ครับ
อันนี้กระแสข่าวเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นกระแสข่าวเต้าขึ้นมาสำหรับหนึ่งเพชรเมืองชัย
โอ้บ่ได้เต้า
ย้ายมาย้ายไม่หลีกันบ่
บ่ได้เต้าครับ
ว่าน่ะ
จนตอนนี้ผมเขียนเรื่องล้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ศิลปินที่มาสังกัด ว่าสิเป็นขออนุญาตเอ่ยนาม คุณแม่บัวคำค้าเจริญนะครับกับศิลปินทรงคุณค่ารุ่นใหญ่เลยแล้วครับ ปะทะกันแท้กับชีวันปีนี้บัวคำ <laughs> ปะทะในรุ่นใหญ่ ในรุ่นใหญ่นะครับ บัวคำค้าเจริญนะครับ น้ำพุสารวันจะเป็นรุ่นรองลงมาอีก นะครับน้ำพุสารวันเป็นรุ่นรองลงมาอีกนะครับที่ที่อันนี้ผู้หญิงนะครับผมผู้หญิง แล้วก็อีกหลายคนที่เป็นรุ่นใหม่ๆที่ที่มาหัดก็หลายจะเป็นผู้หญิงนะครับอย่างน้องเมย์อย่างเงี้ย น้องฝ้ายอย่างเงี้ยผู้หญิงนะครับที่ที่มาหัด แล้วก็น้ำหวานอย่างเงี้ยครับ พวกนี้จะมี character แต่ละคนดอกเพราะเรื่องลำผมแต่งขึ้นมาให้แล้ว ครับคือมาล้านเปอร์เซ็นต์เพราะเรื่องลำจัดให้แล้ว ฝ่ายใช้กับ ขิงสลัน หัวใจเพชรมาจากใจกันร้อยนะครับน้ำไอ้ขิงนะครับน้องพระเอกขิง เบลนฤดล นั่นคือก้นกุฏิผมเลยกลับขึ้นมาหมองเกา นะครับขึ้นมาหมองเกาแล้วก็อีกหลายๆคนที่เข้ามาสังกัดแล้วก็ล้ำทาบทามอยู่กะมี
อันนี้หลายคนสงใจสงสัยกันน้ำน้ำพุสารวันกลับมาเป้ารัศมีจะกลับมาไหมสำหรับหนึ่งเพชรเมืองชัยฤดูกาลหน้า อันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่ามันมีคำตอบหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่า
ครับ
นางเอกหมอลำตลอดกาล
ครับ
จากหนูพานย้ายมา
ครับ
หนึ่งเพชรเมืองชัยแล้วนางเอกหมอลำตลอดกาลเหมือนกันจากนางวิหกย้ายมาหนึ่งเพชรเมืองชัย
ครับ
จะจะเป็นไปได้ซ้ำใดสินะในกระแสข่าว
อืม ในกระแสข่าวมาครับ อ่า มันมีมูลความจริงอยู่ดอกครับผม แต่เป็นแฟนเพลงอดใจรอน้อยหนึ่งนะครับรอเรื่องรายละเอียดกันจากน้อยนะครับ รับรองศิลปินครับข้างแท้แน่นอน เมื่อได้รายละเอียดปุ๊บที่แจ้งให้พี่ป๊อปซ่ามาทำข่าวทันทีเลย <laughs> นะครับก็มีมูลครับ มีมูล มีมูล มีหลายกว่านั้นอีกพร้อม
อ๋อ
ที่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 มาอีก
ยังบ่ทันเปิดเผยวันเถอะว่ามีผู้ใดแหน่
ครับอยู่สองสามคนสองสามท่าน
สำหรับฤดูกาลหน้าลำเรื่องที่จะลำนี่ คิดไว้แล้วแม่นบ่ว่าสิลำเรื่องใดคิดไว้แล้ว
คิดไว้แล้วครับผม
รูปแบบเวทีแสงสีเสียงเป็นจั่งใดแหน่สำหรับฤดูกาลหน้าในช่วงที่เจอโควิดหัวหน้าหนึ่งเฮ็ดอิหยังแหน่
ครับ
เจอวิกฤตปรับตัวสถานการณ์จั่งใดแหน่
โอ้เจอวิกฤตโควิดนี่
คิวงานยกเลิกละหมดไปหลายปานใด
สี่สิบแปดคิว
ตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่ได้ตัวเลข
สี่สิบแปดคิว
โอ้หลายล้านเลยเนาะ
หมอลำแสนกว่าบาทก็หลายล้านอยู่ด้วยครับ ครับหลายล้าน นั่นแหละคือความหวังของผมที่จะมาเฮ็ดวงปีนี้
เอาบอก
นั่นแหละครับ ความหวังของผมที่จะมาเฮ็ดวงปีนี้ สี่สิบแปดคิวมันเป็นช่วงเอาเงินพอดีเด้ครับ ช่วงนั้นช่วงเอาเงินพอดีก็โอ้ขันแม่นคนเนี่ยก็น็อกแล้วครับ เข้าห้อง ไอ ซี ยู ละนะครับ แต่ก็ต้องปล่อยวางในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างซี่ เราก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ จากเขาเคยใส่เงินมื้อละร้อยก็เหลือมื้อละสิบบาทได้ครับกะเปลี่ยนวิถีชีวิตการใช้ชีวิตพร้อมนะครับผมจากที่สิออกบ้านไปไสก็บ่บ่ได้ไปแล้วบ่มีธุระจำเป็นลีก็บ่ไปก็มาอยู่น้ำไห้น้ำนาน้ำสวนน้ำสำนักงานสิถางหญ้าถางป่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้ถ่ายลูกน้องกินช่วงซ่อมก็สิใหญ่ทันพอดีนะครับ มันต้องเฮ็ดล่ะครับ แบบนี้ วาดหวังไว้ว่าปีหน้าสิเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ อาศัยเงินที่สิมาเฮ็ดวงเนี่ย มันก็มาลายหายไปแล้ว มันเห็นตัวหน้านี่ละแต่มันบ่ายบ่ถึงคันเป็นน้ำแข็งมันก็ละลายหมดก่อนนะครับละลายหมดก่อนแล้วมาแช่ห้องฟิตไหมมาแช่ไหมก็สิเป็นก้อนไหมคือฤดูกาลหน้าค่อยสิบ่ายได้เห็นบ่ครับ ผมก็โอ้วิกฤตมันซ้ำซ้อนมาสามครั้งแล้วเด้ครับ ระยะเวลาบ่ไกลกันนะครับผมสามครั้งแล้ว
ที่เจอมาวันเถาะ
ครับผม
แล้ว หัวหน้าได้บอกกับลูกน้องจั่งใดว่าเออวิกฤตอันนี้เราสิปรับตัวจั่งใดแล้วก็ตั้งหลักจั่งใดบอกกับลูกน้องจั่งใดในมื้อที่รัฐบาลประกาศออกมาว่ามีพรกฉุกเฉินหรือว่าพรเอ่อเคอร์ฟิว
คุยกับลูกน้อง ลูกน้องผมกะบ่ยาก ได้แต่ให้กำลังใจกันกับลูกน้อง ว่า เฮารอได้ล่ะรอสักวันหนึ่งที่เขาปลดล็อกให้เขาเริ่มทำการแสดง เขาค่อยมาร่วมตัวกันไหมถ้าลูกน้องยังหักหัวหน้าหักหนึ่งเพชรเมืองชัยอยู่ นะครับกะอยู่รอฟังข่าวจากหัวหน้าที่จะมาร่วมตัวกันนะครับ ผมเล่นงานสุดท้าย ยี่สิบเอ็ด มีนา ยี่สิบสามมีนาผมก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายลูกน้อง จบเรียบร้อย มันกระบวนการ ว่าอยากจากกันนะครับคิดฮอดลูกน้องทุกคน นะครับคิดฮอด เงินข้างหน้าที่สิไปงานข้างหน้าที่สิไป นะครับลูกน้องบางคนก็ตั้งหลักบ่ได้ ก็แนะนำไปเฮ็ดอันอื่นก่อน นะครับค่อยๆมาร่วมตัวกันอีก ก็เลยนัดลูกน้องเขาซ้อมในยี่สิบห้ากรกฎาคม
ยี่สิบห้ากรกฎาคม
แต่ว่าผมจะมีงานมินิคอนเสิร์ต อ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมยี่สิบสี่น่าจะเป็นสว่างแดนดิน ยี่สิบห้าน่าจะเป็นสามพระอุดรนะรอสถานที่นิดนึง คอนเสิร์ตแบบจัดไปเต็มเลย บุคลากรผู้ใดมาก่อนเอาไปเลย นะครับเต้ยอย่างเดียว นะครับนักดนตรีก็ที่ เขาซ่อมไปงั้นไม่นี้ก็ยี่สิบกรกฎาคมแหละครับ นะครับก็ ลังเชื่อก็เลยตนลูกน้องลังเชื่อก็เลยตนเจ้าของ ลูกน้องผู้ใดที่ยังกลับบ้านบ่ได้ก็ต้องอยู่น้ำผม ผมก็เลี้ยงดูปูเสือทุกคน ก็อยู่แบบพี่แบบน้องได้ครับ ลูกน้องกินแกงไก่ผมก็กินตำแจ่วผมก็ต้องกินน้ำกันยามมื้อแลงผมที่ออกมากินข้าวลูกน้องเสมอ นะครับถ้าเมื่อใดบ่ติดธุระอีหลีนะครับผมก็มาอยู่นี่คุกคีกันได้แต่ให้กำลังใจกัน เพราะเขาเจอมาทุกสาขาอาชีพแหละครับก็บอกเข้าใจจริงๆนะครับผม
ในชีวิตของหมอลำแต่ละฤดูกาล ความลำบาก เว้าถึงความลำบากของหัวหน้าหนึ่ง ที่เคยประสบมา บ่ว่าสิเป็น ฝนตก แดดออกแหน่ ลมพายุแหน่ ที่เจอวิกฤตสุดสุดสุดเลย
วิกฤตสุดๆผมเจอพายุครับ
ที่เคยผ่านมา
สามวันเวทีล้มสองครั้ง นะครับสามวันเวทีผมล้มสองเทือเด้
ถือว่ามูลค่าเสียหายนี่หลาย
โอ้หลายครับหลายเทือแรกยังไปได้แผงหลังเทือแรกอยู่ เมืองเลย ก็เว้นมือนึงไปเรียนต่ออยู่สุรินทร์สุรินทร์กับบ้าน คุณพี่สุรยาล่ะที่เราเสียชีวิตไปแล้ว นะครับนั่นคือเทือที่สองเด้ครับภายในระยะเวลาสามมื้อเด้ครับ กะดีนั่งล้านหลังไป ฉากกับพอประกอบได้แน่ ที่นี่พอมาเมื่อที่สองเนี่ย เครื่องเสียงยังตั้ง เสร็จเมื่อแล้วฉากเวทียังตั้งเสร็จเมื่อแล้ว หาโมงแรงในแดดแจ้งๆนี่แหละครับ ผมกะไปซื้อกับข้าวมาให้ได้ลูกน้องกิน แดดแจ้งๆนี่ได้ครับ พอลูกมาใส่บึ๊บเดียวครับ ไปหมดเลย ทั้งฝนทั้งฟ้าทั้งลมอุ้มไปเลยครับอุ้มไปหมดเลยเวทีผม กับลูกน้องโทรรายงานหัวหน้าลมพัดเวทีเขาสิลม ผมก็กลับมานั่งอยู่ทั้งรถลงบ่ได้ฝนก็แห้ง นั่งเบิ้งต่อหน้าต่อตาเบิ้งเวทีเจ้าของล่มเครื่องเสียงระบบฟืนไฟพังล่มลงมาหมดเลย โอ้บ่มีคำว่าครับหนักมรสุมนั้นเจอหนักมาก นะครับที่นี่ทั้งเลยตนเจ้าของทั้งเลยตนเจ้าภาพเอิ้นลูกน้องมาคุยกัน ล่ะ เด้เอิ้นลูกน้องเนาะ งานเพิ่นก็มีแล้ว เพิ่นเริ่มแล้วเฮาสิละทิ้งหน้าที่บ่ได้ เพราะว่าเฮามาฮอดหม่องทำการแสดงแล้วถึงแม้ไม่ได้แสดงตามสัญญาว่าจ้าง เพิ่นก็ต้องจ่ายหมอลำมือเก่าแต่ผมบ่เอาเปรียบอะครับ พาลูกน้องย้ายเวทีขึ้นมา ขึ้นมาถึงโน้นได้ครับมันเป็นไฮนาได้ครับมันเป็นงานเผาศพเมียนลอย นะของลูกท่านนายกอยู่ทั้งตุลินแหละฮะ เวทีตั้งได้หกห้องสมอลำซิ่งนี่ละ ฉากแค่กันใดก็บ่มีเครื่องเสียงก็เฮ็ดได้เพราะเฮ็ดแหละครับ รับไม่เพิ่นนึกก่อน เอาแบบนั้นแหละครับ ตามสัญญาครบทุกอย่างคือคือบ่เอาเปรียบกันบ่เอาเปรียบเจ้าภาพ นะครับ ผมสู้เลยครับบ่บ่บ่ยอมถึงแม้ที่กลับบ้านเสียแจวเงินมาซื้อก็ได้แต่บ่บ่เฮ็ดจังซั่นครับผม นะครับคือคือแบบนั้น
จั่งใดก็ต้องเฮ็ดให้เจ้าภาพแสดงให้ได้เนาะ
แสดงให้ได้ครับหน่อยหลายก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่น นะครับผมก็ ผมใจเลือดนักสู้ลูกน้องผมทุกคนอยู่ดอกที่ซอยกัน นะครับ
ในการลงทุนของหัวหน้าหนึ่งแต่ละฤดูกาล อ่า หัวหน้าหนึ่งคิดจั่งใดว่าสิสร้างวงหมอลำแต่ละฤดูกาลเพื่อให้เจ้าภาพถูกใจเจ้าภาพ มีวิธีคิดจั่งใดถึงก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จระดับหนึ่งของหนึ่งเพชรเมืองชัย คือเรามีวิธีคิดแบบใด
ที่คิดผมอะครับหนึ่งผมเบิ่งสังคมสมัยนี้ สองเบิ่ง การตอบรับของแฟนเพลง นะครับโมเมนต์เฮ็ดตามใจเจ้าของนะครับตามใจเจ้าของกับมันส่วนหนึ่งดอกครับ นะ แต่ว่าตามใจผู้จ้างหรือตามใจแฟนเพลงนั้นต้องเน้นหนัก ตามใจเจ้าของขออย่างยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซะ นอกนั้นก็เป็นองค์ประกอบภายนอกองค์ประกอบจากแฟนเพลงองค์ประกอบตามยุคตามสมัย องค์ประกอบจาก ความดีความมวล ความอลังการ นะครับความดีความมวลขึ้นความดีความมวลเครื่องเสียงต้องดีละ ผมได้ตัดสินใจอุบลสายันซาว ปีหน้าก็เป็นปีที่สามละเฮียยันรับประกันแล้วจัดหนักจัดเต็ม นะครับ คือคือนั่นมาอยู่น้ำกันคือเก่า คิดว่า อ้าวคันเจ้าภาพเพิ่นมักบักนาว สิแบบบักทุเรียนให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอาได้ครับ อย่าลืมว่าเจ้าภาพคือเป็นผู้จ้างผู้จ่ายเงิน คันได้ตามใจเจ้าหัวหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยมันบ่ดีดอกจังซั่นที่หัวหน้าคิดแบบนี้อย่างเดียว ถูลู่ถูกกลางเอาจังซี่อย่างเดียวก็ ต้องจ้างเจ้าของเบื้องเอง นะครับนี่คือหลักของผมนะครับผม หลักของผมคือแบบนี้การเฮ็ดหมอลำต้องแบบนี้ครับ คือเอาใจทุกฝ่าย วัยรุ่นก็ต้องเอาใจเขา ผู้เฒ่าก็ต้องเอาใจ นะครับแม้แต่กระเทยเกียร์อาหารก็ต้องเอาใจเขาให้เขามีความสุขที่สุดในการเบิ่งหมอลำ คือร้อยคนน่ะ ถ้ามักผมจากหกสิบคนขึ้นผมก็ดีใจแล้ว เกินเครื่องขึ้นหน่อยนึงก็ดีใจแล้วคือคนเนี่ยที่มักน้ำกันร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีหรอกครับ นะครับคนบ่มักเขาก็บ่มักอย่างสละ นะ คือไปเล่นนี่ผู้ติก็มีผู้ย่องก็มี แนวติถ้าเขาติอย่างสร้างสรรค์เนี่ยผมนำมาคิดเลยล่ะเอ๊ะเป็นอย่างก็คือว่าแบบนี้ มานอนเบิ่งดูนอนเบิ่งนอนคิดนอนเบิ่งเลยครับคิดพิจารณาเบิ่งว่าเขาติแบบนี้เนี่ยเป็นอย่างค่อยติพอมาเบิ่งมันก็แม่นคมเขาอีหลี ก็เลยมาแก้ ต้องแก้ครับ ทั้งสั้นมาบ่ได้ทั้งสั้นหมอลำจบนะครับเพราะมันไม่เหมือนสมัยเก่าเด้ สมัยเก่าเห็นไหนก็ได้เด้ครับบ่ได้มีโซเชียลบ่ได้แข่งขันกันมานี่ จ้างหมอลำสามสี่หมื่น นะผมก็เคยไปรถคันเดียวทั้งเครื่องเสียงทั้งหมอลำทั้งนั้นไปเล่นเวทีเจ้าภาพแต่เก่านะครับเจ้าภาพเพชรไว้ให้เวที เป็นผาฉากของเขาไปเองใช่ครับผมเคยไปได้ครับโดยเฉพาะเล่นแถวลพบุรีแถวภาคกลางเขาจ้างสั้น
อืม
นะครับจ้างแบบนั้นเลย
ในช่วงในช่วงเนี่ยช่วงว่าจะเป็นงานมินิคอนเสิร์ตก่อนจะเปิดฤดูกาล ราคาค่าค่าจ้าง
ครับ
ที่หัวหน้าหนึ่งไปได้
มินิคอนเสิร์ตนะครับบ่แพงดอก มินิคอนเสิร์ตผมกะ
เริ่มต้น เริ่มต้นจักบาทจ้ะ
เริ่มต้นหลักหกเจ็ดหมื่นนี่แหละครับ
อืมก็บ่แพงเนาะ
ครับบ่แพงหกเจ็ดหมื่นประมาณนี้
บัดนี้
ครับ
นี่คือว่า New Normal ก็คือฤดูกาลหน้า
ครับ
หัวหน้าหนึ่งตั้งหลักที่จะปรับรูปแบบการแสดงหรือว่า
ครับ
แฟนเพลงจะมาหน้าเวทีแบบใดหรือยัง
ปรับแล้วครับคิดแล้ว รออย่างเดียว รอแค่เวลามาซ่อมแต่ทุกอย่างคิดไปแล้วอุปกรณ์บางอย่างผมก็เตรียมแล้ว นะครับเตรียมแล้ว ก็คือว่าแล้วนะหนึ่งเพชรบางใช้ ความอลังการด้านหน้าเวทีบ่สู้เขาดอก นะครับในราคานี่ก็ ก็คือ ถ้าเทียบราคานี่กะบ่น่าซีเรียสอย่างแต่ว่าผมดีซีเรียสขึ้นเพราะว่าโดยปริมาณแดนเซอร์แฟนเพลงก็ติดเตียนมาให้ มันหน่อย ผมก็เลยเอาอย่างละสี่สิบเป็นแปดสิบ นะครับณตอนนี้กะ มีมาสมัครแล้วละกับซุ้มเก่าพร้อมเนี่ยก็ที่หกสิบกว่าแล้วละ ยังอีกสิบกว่ากะฝ้ามาเด้อ <laughs> อีกสิบกว่าที่ว่างเนี่ยครับคือที่เฮ็ดอย่างสั้น ก็คือ บ่เปรียบแฟนเพลงแล้วเพิ่นติมาสั้นผมก็ต้องแก้นี่คือจุดบอดผมมาตลอดนะครับ มันจุดบอดมาตลอด นะครับ
หนึ่งเพชรเมืองชัยเหมือนเป็นวงหมอลำที่พัฒนาไปยังบ่สุดเนาะ
ยังบ่สุดครับ
ยังบ่สุดแม่นบ่
ยังบ่สุดครับยังบ่สุด คันสุดผมก็ที่ให้สุดแค่ อ่ะเทียบหมอลำมี เอ บี ซี ผมขออยู่ B ซะสุดก็ให้เป็นสุด B ซะ ไม่อยากขึ้น A ดอกมันที่มันยากเพราะผมบริหารงานคนเดียว ผมบ่มีต้นทุนทรัพย์สินมาได้พอแต่แม่ นะครับผมผมเฮ็ดมาผู้เดียวเลย นะครับกะสุดแค่ B กะ อ่ะคัน บ่เกินสองแสนแล้วไปพี่ป๊อป นะครับในยุคนี้นะบ่บ่เกินนี่แหละครับแสนกว่าบาทนี่แหละ กำลังเอาง่ายกำลังจ้างง่ายเนี่ยครับ
ในช่วงที่บอกว่าเจอวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ
เจ้าภาพโทรมาเลื่อนไปฤดูกาลหน้ามีหลายบ่หรือว่ายกเลิกคิวงานไปเลย ที่ที่หัวหน้าเจอมา
มี มียกเลิกไปหนึ่ง เลื่อนไปสี่สิบแปด
เลื่อน
ครับ
ไปฤดูกาลหน้า
แมนครับ
ป๊าดถือว่าหลายพอสมควรเนาะ
ก็จังผมว่าละน้ำแข็งเนี่ยกำลังที่จับมันละลายก่อน ก็เลยเอามันละลายมาใส่ช่องฟิตไหมไม่ได้กินปีหน้าแล้วมันนี่เป็นน้ำแข็งไหมนั่นแหละครับก็คือเลื่อนไปมียกเลิกอย่างนั้นนึงคือมันเป็นงานเพิ่นบ่จัดอีกแล้วบ่เป็นงานประจำปีเพิ่น ขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงนะครับที่เบิ่งคลิปนะครับเบิ่ง YouTube ในช่องของอ่าแม่ยายหันเนี่ยอีสานใกล้นะครับผมก็ ก็ได้ ทำคลิปผมเรื่อยๆมานะครับมีโอกาสก็มาเยี่ยมยามทำข้าวกันต้องขอขอบคุณทั้งช่องพร้อม ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงที่สละเวลามามามานั่งฟังผมฝอย <laughs> มานั่งฟังหัวหน้าหนึ่งเพชรบางชัยฝอยสู่ฟัง นะครับผมปีนี้ฝากหนึ่งเพชรบางชัยนะครับผมให้แฟนๆได้เบิ่งได้แง้งได้ติดตามนะครับรับรองว่าผิดหวัง เน้นเต้ยเป็นเต้ยล้ำเป็นล้ำศิลปะเก่าๆอีสานที่มันหายไปแล้ว เอามาแน่นอนบางคนเพลงเต้ยสมัยเก่าเต้ยเข้าเต้ยออก ลูกหลานสมัยใหม่บ่ได้ยินแล้ว ที่มีบนเวทีหนึ่งเพชรเมืองชัย นะครับแนวใดที่ทรงคุณค่าสมัยเก่าๆผมชิเลอร์เฟื้นขึ้นมาเฮ็ด ผสมประเสนะครับใส่กันกับยุคใหม่ๆ คือยุคนี้นะครับแน่นอนครับเอามาปรับปรุงให้ลงโตนะครับถ้าเป็นอาหารกะ รสแซ่บแหละครับผม ใส่ผงชูรสพอดีได้บ่ได้ใส่หลายจนหืน นะครับผมเอามันแซ่บกำลังกลมกล่อมจังไดฝากหนึ่งเพชรเมืองชัย กับบรรดาแฟนๆทุกท่านให้ฝากเบิงฝากแง้งฝากติดตามแล้วก็คณะเจ้าภาพที่ยังหามหรสพอยู่นะครับฝากหนึ่งเพชรบางชัยหมอลำบ่ฮอด สองแสน บาทครับ กะเทศกาลกะติ สองแสน น้อยๆกะ ตามว่าตามเทศกาลนะครับแล้วก็ระยะทางที่เกินห้าร้อยกิโลเมตรขึ้น นะครับผมผมค่อยติเอา สองแสน ขึ้นนะครับมีอย่างกะ คิดฮอดหนึ่งเพชรบางชัยจากคณะหนึ่งนะครับบ่มีมหรสพ หรือว่างบประมาณบ่หลายฝากหนึ่งเพชรบางชัยนะครับติดต่อได้ที่บ้านลาด น้อยตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิหรือหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ รับรองปีนี้บ่ผิดหวังอัดแน่นด้วยศิลปินรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นทรงคุณค่าพี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอนกับหมอลำราคาแสนกว่าบาทขอบพระคุณหลายๆครับ